สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่พอดแคสต์รายการ Global Wrap พบกับผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai Zmico โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศหลักก็คือตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยต่างปรับตัวขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งพร้อมกันทั้งสองกระดานนะครับโดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมาปิดปลายสัปดาห์ที่ระดับ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ จุด เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ระหว่างสัปดาห์ รวมทั้งดัชนีก็มีการทำสถิติสูงสุดระหว่างสัปดาห์ด้วยนะครับ แม้มีรายงานตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ยังสูงอยู่ ทั้งนี้เนี่ยดัชนีก็ได้แรงหนุนจากการประกาศผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ อย่าง Tesla เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีการรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสสามเนี่ยมีกำไรสุทธิ หนึ่งจุดหกสอง พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดรายไตรมาสอีกครั้ง ซึ่งหุ้นที่นำตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ล้วนมาจากกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ เนื่องจากตลาดคาดการณ์ว่าผลการดำเนินงานไตรมาสของบริษัทในกลุ่มนี้เนี่ยจะออกมาดีเช่นกันนะครับ หลังสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยกลุ่มสถาบันการเงินก็รายงานผลการดำเนินงานไตรมาสเนี่ยออกมาดีกว่าคาดนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นที่นำดัชนีของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมาจากกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ อย่างเช่น Apple Tesla Microsoft แล้วก็ Nvidia ส่วนดัชนีห้างเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่งนะครับถึง สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ระหว่างสัปดาห์นะครับ มาปิดที่ระดับ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้าสาม จุดนะครับ โดยยังมีแรงซื้อต่อเนื่องในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนำโดย Alibaba เหมยฉวน Tencent แล้วก็ Xiaomi นะครับ รวมทั้งยังมีหุ้นผิงอันนะครับจากกลุ่มประกันที่เข้ามาในรอบนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยดัชนีห้างเส็ง Tech Index นะครับที่ประกอบด้วยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนับจากต้นเดือนตุลาคม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับนักลงทุนก็ยังรู้สึกกลัวๆกล้าๆกับการเข้าไปลงทุนในเงินสกุลคริปโต ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากความไม่เข้าใจว่าสินทรัพย์ที่เป็นเงินดิจิทัลเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ ส่วนคนที่พอเข้าใจก็กลัวว่าทางการจะเข้ามาจัดระเบียบอย่างที่เคยเกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับที่สั่งห้ามการทำเหมืองคริปโตนะครับ อย่างที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ใช้เวลาถึง เจ็ด ปีนะครับกว่าที่กลต.สหรัฐเนี่ยจะยอมรับให้มีการจัดตั้ง อี ที เอฟ ที่มีสินทรัพย์อ้างอิงเป็นเงินสกุลคริปโต ก็ทำให้กระจัดความกลัวแล้วก็ความสงสัยรวมทั้งความไม่แน่นอนของการลงทุนในสินทรัพย์จำพวกนี้เนี่ยไปได้เปราะหนึ่งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มี อี ที เอฟ ตัวใหม่เนี่ยเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับจาก Wall Street เป็นอย่างดี และก็ถือว่าเป็น อี ที เอฟ ตัวแรกของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ที่มีสินทรัพย์อ้างอิงก็คือ Bitcoin ซึ่งก็เป็นเงินคริปโตที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ในขณะเดียวกันนะเนี่ยราคา Bitcoin เองก็ทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งนะครับ แตะ หกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดย Bitcoin อี ที เอฟ ตัวแรกที่เข้ามาซื้อขายในวันอังคารที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ชื่อว่า ProShares Bitcoin Strategy นะครับ มีชื่อย่อก็คือ บี ไอ ที โอ นะครับ ส่วนตัวถัดมาเนี่ยก็เข้ามาซื้อขายในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ Valkyrie Bitcoin Strategy นะครับ ใช้ตัวย่อว่า บี ที เอฟ นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมี อี ที เอฟ ลักษณะนี้เนี่ยเข้ามาอย่างแน่นอน ก่อนอื่นก็ขออนุญาตอธิบายลักษณะของกองทุนประเภท อี ที เอฟ ก่อนคร่าวๆนะครับ เผื่อคนที่ไม่รู้จักกองทุนประเภทนี้มาก่อนเนี่ยจะได้พอเห็นภาพนะครับ โดย อี ที เอฟ หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Exchange Traded Fund เนี่ยก็เป็นกองทุนที่ซื้อขายบนกระดานนะครับ คำว่ากองทุนเนี่ยก็หมายถึงพอร์ตของสินทรัพย์ แต่ อี ที เอฟ เนี่ยจะต่างกับกองทุนรวมทั่วไปหรือว่า Mutual Fund เนี่ยตรงที่เราสามารถทำการซื้อขายได้ตลอดเวลานะครับ เหมือนเป็นหุ้นในกระดานนะครับ อย่างกองทุนรวมเนี่ยถ้าเราเคาะซื้อหรือขายเนี่ยกว่าจะรู้ราคาที่ได้นะครับ ก็ต้องรอ เอ็น เอ วี ณ สิ้นวันนะครับ ในขณะที่ อี ที เอฟ เนี่ยเราจะได้ราคาเหมือนกับที่เราสั่งซื้อหุ้นณเวลานั้นเลย และก็เนื่องจาก อี ที เอฟ เนี่ยเป็นกองทุนที่มีผลตอบแทนล้อไปกับดัชนีอ้างอิงเนี่ยซึ่งมีทั้งดัชนีตลาดนะครับ อย่างเช่นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่าดัชนี NASDAQ เนี่ยหรือว่าดัชนีที่มีการจัดตั้งเพื่อสะท้อนถึงกลยุทธ์การลงทุนหรือทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถเกาะติดผลตอบแทนไปกับดัชนีอ้างอิงเหล่านี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่กองพวกนี้จึงเป็น passive นะครับ ก็คือไม่ต้องการบริหาร โดยถือสินทรัพย์เลียนแบบกับดัชนีอ้างอิง ซึ่งก็จะทำให้มีการกระจายความเสี่ยงได้ดีกว่า เมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นรายตัวนะครับ นอกจากนี้เนี่ยข้อดีของ อี ที เอฟ ก็คือมันมีค่าบริหารจัดการที่ต่ำกว่านะครับ เฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เทียบกับกองทุนที่มีการบริหารโดยผู้จัดการกองทุนเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ระหว่างประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันที่จริงแล้วเนี่ยควรมี อี ที เอฟ ที่ถือใน Bitcoin โดยตรงนะครับ แต่เนื่องจากกลต.สหรัฐเนี่ยยังไม่เห็นชอบ และก็น่าจะยังไม่เห็นชอบในเวลาอันใกล้นี้เนี่ยจึงทำให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยมีทางเลือกไม่มากนักครับ นอกจากการซื้อ Bitcoin Future เพราะว่านักลงทุนอย่างเราเนี่ยถ้าหากต้องการซื้อ Bitcoin ก็อาจจะยุ่งยากนะครับ เนื่องจากจะต้องมีที่เก็บสินทรัพย์ดิจิทัลที่ปลอดภัยนะครับ รวมทั้งต้องมีขั้นตอนในการนำออกมาใช้ต้องเก็บ private key ไม่ให้สูญหายนะครับ แล้วก็ถ้าบังเอิญทำ private key หายขึ้นมาเนี่ยก็เท่ากับว่า Bitcoin ที่มีอยู่เนี่ยก็จะสูญหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการให้คนอื่นเป็นผู้ดูแลหรือซื้อ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยก็จะเป็นการสะดวกกว่านะครับ สุดท้ายนะครับ Bitcoin เนี่ยแม้เป็นเงินสกุลคริปโตที่มีมูลค่าในตัวมันเองนะครับแต่ก็เป็นมูลค่าที่ผู้ซื้อและก็ผู้ขายยอมรับในตัวมันนะครับมันไม่มีสินทรัพย์ที่มีตัวตนอย่างทองคำหรือว่าหุ้นสามัญที่รองรับจากการมีส่วนเป็นเจ้าของในบริษัทนั้นๆนะครับหรือว่ามีผลตอบแทนจากเงินปันผลแล้วก็อย่างเช่นพันธบัตรที่มีผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็นคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin หรือว่า Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับลักษณะของสินทรัพย์จำพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับมิฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการแค่เก็งกำไรนะครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับก็สามารถลงทุนได้กับ เค ที แซด ผ่าน เค ที แซด Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ